การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ค่ะมีการคาดการณ์นะคะว่าเทศกาลสงกรานต์ในวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายนนี้นะคะจะมีเงินสะพัด หกร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทค่ะนักท่องเที่ยวจะทะลักเข้าสู่จังหวัดไม่ต่ำกว่า หกหมื่นแปดพัน คนขณะที่ทางเทศบาลนครหาดใหญ่เองก็มีการจับมือกับภาคเอกชนนะคะในการแถลงข่าวนับถอยหลังมิดไนท์สงกรานต์ปีนี้ค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะมีการแถลงข่าวค่ะหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์สาดสุขสนุกกันหาดใหญ่เพื่อเตรียมมอบความสุขให้กับประชาชนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม เมษายนนี้นะคะบริเวณถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะโดยมีพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ค่ะมาเป็นประธานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะคะสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่รวมไปถึงประชาชนที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มาเข้าร่วมเพื่อเป็นการส่งมอบความสุขความสนุกสนานให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาค่ะ
ซึ่งในงานนะครับก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับการแสดงนะครับจากดีเจนะครับ เอ็ม ซี ชื่อดังครับได้มีการสนับสลับหมุนเวียนกันนะครับสร้างความสุขความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนครับแล้วก็มีกองทัพศิลปินดารามากมายนะครับก็เป็นการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีไทยปาร์ตี้โฟมแล้วก็อิ่มอร่อยด้วยกับ Walk Street แล้วก็ Food Truck นะครับณลานโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่กันครับ
จริงๆแล้วเราคาดการณ์ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก นะคะ เฉพาะหาดใหญ่เนี่ยค่ะ คาดการณ์ว่าประมาณ หกร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท แล้วก็ผู้คนที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเรานับรวมทั้งไทยและก็ต่างชาติด้วยเนี่ยค่ะ ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน กว่าคนนะคะ เฉพาะในพื้นที่หาดใหญ่แต่ทั้งจังหวัดสงขลานี่จะมากกว่านั้นอีกประมาณ สองหมื่น ค่ะ ฉะนั้นเพราะเรามีสงกรานต์ไม่เฉพาะไม่เฉพาะสงกรานต์มิดไนท์สงกรานต์ตรงนี้นะคะ มันจะมีประมาณ ห้า พื้นที่และมีที่เซ็นทรัลเฟสถึงวันตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบเก้า แล้วก็มีอีกหลากหลายที่สงขลาด้วยค่ะ ด่านนอกเป็นด่านหลักที่จริงๆแล้วเวลามาเลสิงคโปร์ก็จะวิ่งตรงมาทางไฮเวย์ของมาเลเซียนะแล้วก็เข้าทางสะเดาเป็นจุดหมายปลายทางหลักเลยเพราะสะดวกสบายปลอดภัย แล้วก็ชุ่มฉ่ำด้วยสงกรานต์เนี้ยค่ะ ก็เลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามาเล จะทะลักกว่าปีที่แล้ว